รู้สึกว่าหึง หึงครูอุ๋มอิ๋มด้วย
จนกว่าจะสำเร็จลุล่วงตาม เจตนารมณ์อยากให้คนที่มีทุนทรัพย์น้อย
ครับ
แต่อยากสร้างบุญใหญ่ สาธุ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะพาไปดูสถานที่ต่างๆ
แสดงว่าตอนนี้เชื่องแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์
ครับก็หลังจากครูหมิมเขาได้ถ่ายชีเอ่อมาวันนั้นก็เริ่มคุ้นเคยกับสามเณรแล้วก็ทำการ ดูแลเขาต่อไป
กินอร่อยเลย ตัวเด้ง ผิวสวยเชียแก้ว
แก้วเอ้ยแก้ว
กินยาแล้ว
แก้วหันหน้ามานี่นะลูก
แก้วเซลฟี่
ตรงนี้เราจะทำเป็นอ่าง เนื่องจากว่าตรงนี้สถานการณ์ฝนมันตกแล้วก็เกิด
อืม
ความทรุดของดินทรุดแล้วก็ปูนหักเนี่ยเป็นรอยหัก
อืม
แล้วก็พระอาจารย์ก็เลยมีดำริว่า จะ ทำการทำเป็นอ่างอ่างเพราะว่าเศียรบนสุด ท่านจะพ่นน้ำได้แล้วก็พระอาจารย์ก็จะ ทำเป็นบันไดบันไดเดินลงไปลอยกระทงหรือว่าทำการลงไปให้อาหารปลาอะไรประมาณนี้อันนี้ด้วยยุคสถานการณ์โควิดแล้วก็ญาติธรรมก็ไม่ได้เข้ามาทำบุญก็เลย
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นบุญออนไลน์
บุญออนไลน์เนาะ
อ่าเป็นบุญออนไลน์ช่วยอ่าสะสมบุญสร้างบุญออนไลน์
อืม
กันสืบต่อไปเจริญพร
ครับ ในในในแบบที่พระอาจารย์โพสต์ในในเพจนะครับผมเห็นมีมีรูปคนหรือรูปพระพุทธรูปอะไรขึ้น
อืม
ระหว่างบันได
อ๋อเป็นรูปอ่าคือเป็นรูปของ
ใช่ไหมอันนั้นคืออะไรครับ
ปู่ศรีสุโธเนาะ
อ๋อ
คือจะมีมีรูปเป็นปู่ศรีสุโธที่ว่าที่จะทำอยู่ตรงองค์ประธานองค์กลางอืมเป็นเทพถ้าถ้าพูดในหลักนั้นก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับปู่ศรีสุโธที่อยู่จังหวัดอุดรธานีประมาณนี้
ครับ อืม อ๋อครับ
อ่าพระอาจารย์ก็เหมือนกับให้คนได้สักการะบูชาอะไรเงี้ย
ก็อย่าลืมนะคะทุกคนใครที่เป็นทาง เอฟ ซี นะคะของรายการ The Growth Secret นะคะเป็น เอฟ ซี รายการอิ่มลิฟทิปออนทัวร์ติดปีกส่องบุญนะคะก็เดี๋ยวเราก็มาทำบุญนะคะร่วมกันก็คือสร้างสะพานพญานันตนาคราชเป็นบันไดพญานันตนาคราชด้วยด้วยด้วยกันนะคะแล้วก็ถือโอกาสแวะมาเซลฟี่กับเจ้าแก้วด้วยนะคะตอนนี้ก็ใจดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็
จะดีขึ้นเชื่อง
เดินเข้าป่าเข้าดงตามสไตล์เขาแล้วก็ยังมีน้องควายอีก
เดินไปหา
เดินไปหาเขา
สี่ตัวนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูเจ้าแก้วกันทุกคน
ครับ อืม
มามารูปเขาก็ได้
เอาคุณยิ้มไปใกล้ๆหน่อยนะ
ไว้ไว้ไว้แก้วไม่แกล้งกันสิ
เรารักกันแล้วนะ
แก้ว
รักกันแล้วนะแก้วนะ รักกันแล้ว
ไหนแก้วถอยด้วยล่าสุด
แก้วรูปหล่อ
<laughs> คุยยิ้มเย็น
น่ากลัวเมื่อกี้แก้วหางมามัดมือเขาอะ
เขานึกว่าแมงแมลงอะไรนี่
มันไม่ใช่แมงเขาคือคนแก้วเขาเป็นคนโอ้ยแก้วไม่แกล้งดิ
หันหน้ามาหน่อยแก้ว
เขาไล่ไอ้นี่ไงแมงที่เกาะเขาไงใช้หางไล่เนี่ยมันเกาะตัวเหลือบเนี่ยเกาะเขาไง
ไล่แมงเขา อืม
ผมก็แข็งแรงให้ มา มา มาไม่ทันไรเป็นเจ้าฝูงเลยเหรอ
ใช่ใช่
เออ ลืมถามพระอาจารย์มี มีเพศเมียไหมครับ มีตัวเมียีไหม
ม ตัวผู้สองตัวเมียสามเนี่ย
พระอาจารย์พื้นที่ไปถึงไหน ไอ
พื้นที่จะอยู่บริเวณเนี้ย
อ๋อ แค่ขอบบริเวณนี้หรือว่าพอ พอเป็นที่นั้นได้
ด้านหลังก็จะเป็นอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นทำเป็นอ่างเพราะว่าเขตวัดจะถึงตรงนู้น
อ๋อไปถึงนู่นอยู่
ถึงขอบคัน ก็จะถ้ามีอ่าจตุปัจจัยหรือว่าอะไรก็จะค่อยๆทำปรับภูมิทัศน์ไปแต่ก็จะรักษาด้วยธรรมชาติเอาไว้
ครับ อืม ครับ
อ่าถ้าตอนนี้เมฆที่ยังไม่บังอ่ะปกติอ่ะอ่าเขาลูกเนี้ยเขาจะเป็นรูปพระแม่ย่านอนหันหัวก็จะมีเกศเกศพระแม่ย่านั่นคือเกศของพระแม่ย่านอน
อืม อ๋อตรง ตรงตามแนวเขา
ตัวตัว
ใช่แต่แต่ตรงเนี้ยคือมันมีเมฆบังไว้อยู่
อ๋อ
เป็นจมูกมัน
อ่าก็จะ
อ๋อ นั่นเหรอเมฆที่ลอยอยู่นั่นน่ะ อ๋อ
ใช่ใช่จะมีจมูกมีตามีอะไรเงี้ย
ครับ
เนาะแล้วก็จะปรับภูมิทัศน์ของวัดกลางทุ่งให้เป็นอ่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนหนึ่งเข้ามาวัดแล้วมีความสุขเข้ามาวัดแล้วมีความสุขด้วยธรรมชาติจัดสรรประมาณนั้น
ก็หลังจากที่เราพาเจ้าแก้วมาทานหญ้านะคะเราก็สังเกตอาการเขามาสักพักแล้วแหละนะคะว่าจะมีการพุ่งไหมเนี่ยแต่ก็อย่างเงี้ยค่ะก็แกล้งอะค่ะก็แกล้งถอยหยอกถอยนู่นถอยนี่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เดินเข้ามาหามาใกล้มาก นะคะมันจะเล่นอ่ะ
อยากกินดีๆลูกกินดีๆ
ก็จะกวนอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็แววตาที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือ ไม่ได้เป็นตาแดงก่ำเหมือนที่เราเจอกันเมื่อครั้งนั้นแล้วนะคะ เป็นแววตาอ่อนโยนขึ้นก็
อืมเออไม่ทัน
ธรรมะน่าจะช่วย ทำให้เขาสงบจิตสงบใจขึ้น
อืม ก็เป็นไงน้องอิม ได้มาเยี่ยมแฟนเก่า ได้มาเยี่ยมเจ้าแก้ว
มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้น
มี ครับ
มีแฟนใหม่ด้วยชื่ออะไรนะภูซับปะ
ชื่อภูนทรัพย์
แฟนใหม่เขา
<laughs> ซึ่งรู้สึกว่าหึง หึงครูอุ๋มอิ๋มด้วย นะครับ
<laughs> พุ่งใส่ก่อนเลยคนแรก
อืม
พร้อมตบมากถ้าเป็นคุณนี่ก็ไม่แย่งแฟนจะทำไมตบป้าบป้าบ เขาชอบกันเห็นไหมเชื่อยัง
อืมสำหรับการมาวัดพายชุมพลวันนี้นะครับ ก็ได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับในทางที่ดีขึ้นนะก็สาธุบุญนะครับกับผู้ที่ร่วมบุญนะครับ มีจิตศรัทธาในการที่ทนุบำรุงศาสนาของเรานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็อยากขอให้สนับสนุนพุทธศาสนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ ที่อิมบอกไปก็หนึ่งยังเหลือบันไดพญานาคนาคราชพันเสียนะคะ
อืม
มีปรับปรุงสระน้ำภูมิทัศน์รอบๆวัดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยปรับปรุงเรื่อยๆ ก็ทุกคนก็สามารถที่จะแบบ ร่วมทำบุญกับทางวัดพายชุมพลได้ รวมถึงสนับสนุนแบบคอยดูแลเนี่ยเพราะมีพระอาจารย์ต้องดูแลน้องควายอีกตั้งห้าตัวนะคะ
อืม
รวมเจ้าแก้วด้วยก็เป็นห้าตัวพอดีนะคะ
อืม
ก็มาช่วยๆกันนะคะ ตอนนี้น้องก็เหงาๆเนี่ยแหละค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดคนก็ไม่ค่อยได้มานะคะเขาก็
ครับ
สามารถที่จะแบบช่วยเรื่องค่าอาหารนะคะ
ใช่ ก็ถ้าเกิด สถานการณ์โควิดนะครับ ตามมาตรการต่างๆที่มันคลี่คลายนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ ได้มาเห็นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ของวัดพายชุมพลแห่งนี้นะครับ เออ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเอ่อแผ่น อันนี้รู้สึกจะเป็นหลังคาใช่ไหมคะพระอาจารย์หลังคาหลัง
ใช่กระเบื้องหลังโบสถ์
หลังคาโบสถ์
กระเบื้องหลังมุง กระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์นะคะ ก็ใครที่จะร่วมนะคะในการทำบุญครั้งนี้นะคะ ก็แค่เพียงแผ่นละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะ ทุกคนช่วยๆกันนะคะ ก็ด้านหลังก็สามารถใส่ชื่อของทุกคนได้นะคะ
อันนี้สงส์ผลบุญเยอะมาก
ก็ ใช่อันนี้ส่งผลบุญเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ส่งผลบุญในการทำหลังคาโบสถ์นี่ช่วยอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็คือมุงหลังคาก็คือความร่มเย็นเป็นสุข
อืมนะครับ
นะคะ นี่ก็สามารถร่วมทำบุญได้ค่ะ เดี๋ยวอิมกับพี่ติ๊กก็จะเดี๋ยวร่วมทำบุญด้วยกันด้วยนะคะ เพราะว่า
ครับ
เป็นวัดต้นกำเนิดของพวกเราทั้งสองคนเลยนะคะในก็
ใช่เราจะ
อี พี แรกๆเลยนะ ตอนนี้โบสถ์ถือว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอคะพระอาจารย์
น่าจะประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ
อืม
หลังจากตอนที่มารอบนั้นนะคะ ทุกคนถ้าใครได้ดูใน อี พี สามก็คือแบบยังเป็นโครงยังไม่มีไม้ขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าน้ำฝน นี่เราได้แปลงร่างมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้สวมชุดอะ
ก็จะเป็น ก็จะนี่ก็ขึ้นเป็นตัวขึ้นไปดู การก่อสร้างหลังคา
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ร่มเย็นมากเลย
จับดีๆอ้าทุกคนมันเสียวมาก
อุ้ย สวยมาก
อันนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้นี่คือไงพระอาจารย์
มุมของหลังคาอุโบสถ
ครับ
ก็จะเป็นชั้นอกไก่หรือว่าชั้นเกือบสุดสูงสุดแล้ว
อ๋อ
ก็คืออันนี้คือชั้นรอง รองหลังคาชั้นสุดท้าย
อืมครับ
ก็คือจะเป็นชั้นที่สามของหลังคาจตุรมุขก็ด้วยศรัทธาญาติโยม
ครับก็
ช่วยกัน
สร้างไปเรื่อยๆใช่ไหมครับพระอาจารย์จนกว่าจะสำเร็จ
ใช่เรื่อยๆ ใช่จนกว่าจะสำเร็จลุล่วงตาม เจตนารมณ์
ครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
ครับผม
ด้วยธนาคาร กรุงไทย
กรุงไทยนะ
หกหนึ่งหกศูนย์ห้าสามเก้าหนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
ชื่อบัญชีวัดพลายชุมพล
วัดพลายชุมพลเลย
ใช่
ครับพระอาจารย์
สาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญครับ
โมทนาบุญทุกบุญ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีให้นะครับ
อัน นะ
ตามข้างล่างนี้
เราได้สามารถร่วมสร้างบุญสร้างในการ บวชพระบวชสามเณรหรือทำสังฆกรรมเกี่ยวกับพระ ในบวรพระพุทธศาสนาก็จะใช้อุโบสถ
ครับ
เป็นที่ตั้งหรือว่าเป็นที่ทำสังฆกรรมเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์
ครับผม
อานิสงส์นี้ก็จะติดตามเราไปชั่วกับชั่วกันไม่ว่าจะมีการบวชพระบวชสามเณร
ครับ
ทำการ สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นก็จะได้อานิสงส์ผลบุญในการสร้างอุโบสถหลังนี้
ครับใช่ไหมครับพระอาจารย์
เจตนารมณ์เราก็คือร่วมสร้างบุญสร้างกุศลอยู่แล้ว
ครับ ครับผม หรือถ้าอยากให้พระอาจารย์เป็นสักขีพยานก็สามารถส่งเข้าในเพจของพระอาจารย์ได้
สาธุ ใช่ส่งในเพจหรือว่าส่งใน
ครับ
ไลน์ของพระอาจารย์ก็ได้
พระอาจารย์เป็นตัวก็ได้ก็
ครับเบอร์ศูนย์หกหนึ่งแปดศูนย์สองหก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 
ครับ ครับ ครับหรือเราจะขึ้นให้ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ
ได้สาธุ
ครับผม ครับ
แล้วก็นั่นจะเป็นคิ้วคิ้วของตาดวงตาแล้วก็จะเป็นเศียรพระเกศ
อ๋อ คืออะไรนะพระอาจารย์เป็นเป็นอะไรนะที่เรา
พระแม่ย่านอนหันหัวตรงนี้
พญานอนอ๋อทอดทอดยาวมาทางฝั่งนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
แม่ย่าเสืองเมืองสุโขทัย ใช่ใช่ใช่ นี่คือพุทธลักษณะของเขาลูกเนี้ยเขาเรียกเขาหลวง มุมของพระประธาน
อ๋อตรงนี้
อ่า ตรงนี้จะเป็นพระประธานจะอยู่ช่องนี้
ครับ
อ่า ช่องสุดท้ายของอุโบสถ ก็จะเป็นพระประธาน
อ๋อ
อันนี้ก็คือจะเป็นยอด เอ่อ ของหลังคาของพระประธาน
ครับ
เนื้อที่ของอุโบสถเนี่ย เฉพาะภายใน สองร้อยแปดสิบแปด ตารางวา
ร้อยแปดสิบแปด
ก็เท่ากับ <coughs> ถ้าโดยส่วนรวมก็อีก สิบสอง ตารางวาเท่ากับ สาม งาน
อ๋อ
พื้นที่ใช้สอยอ่ะ สาม งาน อืม
โบสถ์ทั้งผืนนี้โอ้พื้นที่ใช้สอย
ใช่ถ้าทั้งผืนก็ใช้เนื้อที่อาจประมาณ หนึ่ง ไร่ได้
โอ้โห
<chuckles> ด้วยญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่
ยิ่งใหญ่มาก ครับ
ร่วมบุญกันคนละเล็กคนละน้อย กองละ เก้าสิบเก้า บาทนี่แหละได้สร้างโบสถ์หนึ่งหลังคุณโยม
ครับ
สาธุเจริญพร
อนุโมทนาบุญครับพระอาจารย์
ได้ทุกบุญ
ครับอืม
ก็เหมือนกับตอนนี้มีคนนะคะนำพระร่วงใช่ไหมคะมา
ใช่
เออเออเออ
ถวายพระอาจารย์
อ่า
เป็นไงบ้างลืมถามพระอาจารย์ข้อนี้เลย
เป็นยังไงบ้างคะพระอาจารย์
ก็เดี๋ยวรอ
เอาไป
อ่า พระปางห้ามสมุทรมาแล้วพระอาจารย์ก็จะบรรจุบนยอดเกศา
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้คือยังไม่ได้ไม่ได้นำไปหล่อใช่ไหมคะตัว
ใช่ ไม่ได้หล่อเพราะว่าจะบรรจุที่ยอด
เป็นเป็นอ๋อยอดเกศาทางพระองค์
ยอดเกศตามเจตนารมณ์ที่ที่พระอาจารย์ อาจารย์โอเล่ได้บอกว่าให้เอานำยอดกุญแจดอกนั้นบรรจุไว้ที่ยอดเกศา
อืม
แล้วทำไมพระถึงมีลักษณะคล้ายกันอย่างนี้คะพระอาจารย์พออาจารย์สัมผัสแล้วรู้สึก
อืม น่าจะเป็นพระเนี่ยน่าจะเป็นยุคอย่างที่พระอาจารย์เคยบอกเคยเล่าว่าเป็นยุคของ อ่า พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
อืม
พ่วงมาถึงกรุงสุโขทัยตอนต้นๆ
อืม
ถ้าอ่านประวัติศาสตร์ก็จะ
อืม
จะรู้ว่ายุคขอม ขอมเสร็จมาสุโขทัยประมาณ
ครับ
ใช่
เป็นพระที่แบบองค์ลักษณะคล้ายกันมากทุกคนต้องไปดูใน อี พี ของพี่มิกนะคะได้ไปสัมภาษณ์คนที่นำพระมาให้พระอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
แล้วก็ทาง เอฟ ซี ของช่องเราเนาะพี่มิก็จะร่วม
ใช่ค่ะจะร่วมทุกอย่างที่เราร่วมนะคะตอน
ทุกอย่างที่เราร่วมกันร่วมร่วมหมดเลย
ได้ทราบ
นี้เป็นสปอนเซอร์นะคะออกแบบเสื้อให้กับเราด้วยนะคะออกแบบเสื้อให้วัดพลายชุมพลด้วย
อืม อ๋อก็ ที่นี่ที่พระอาจารย์ใส่อยู่นี่ก็ใช่กัน
ใช่ อ่าใช่ใช่เป็นเนี่ยก็ใช่
อ่านะคะ
อ่าเป็นสโลแกนที่เขาออกแบบให้
สวยงามสวยงาม
อ่าก็ถ้า
ไว้สำหรับใช้เป็น
ต้องดี
ใครใครสนใจนะคะอยากร่วมทำบุญนะคะเป็นเอ่อเป็นเอ่อเครื่องแมสสำหรับเอ่อพระสงฆ์นะคะก็สามารถติดต่อทางรายการเรามาได้นะคะก็อยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะคะก็จะเป็นอิมกับพี่มิกนี่แหละช่วยกันทำนะคะ
อืม อืมสแกนด้วยแต่ประมาณว่า
ใช่สแกนด้วย
ปักเข็มให้ด้วยตอนนี้สิ่งที่เราร่วมทำบุญที่เป็นชิ้นอย่างเช่นอ่าหลังคาเนาะเขาเรียกเขาเรียก
ครับเป็นปูน
หลังกระเบื้องหลังคาแล้วมียังไงอีกบ้างพระอาจารย์ที่เรา
มีปูนร่วมปูน ก็คือ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย
เออครบองค์ไหม
อ่าทุกท่านที่ร่วมบุญมากองละ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย
ครับ
จะเป็นทั้งปูน หิน ดินทราย
นูครบ
แล้วก็เหล็กต่างๆที่สร้างในอุโบสถ ที่พระอาจารย์ อ่า ตั้งปณิธานไว้ว่า อยากให้คนที่มีทุนทรัพย์น้อยแต่อยากสร้างบุญใหญ่ก็คือสร้างอุโบสถหนึ่งหลัง
ครับ
เพียงเงินเพียง
อืม
เก้าสิบเก้า บาท ก็คือเก้าสิบเก้า
อืม
บาทได้สร้างทั้งหลัง
ครับ
อธิษฐานได้ว่า เก้าสิบเก้า บาทนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานสร้างบุญสร้างบารมีในการสร้างอุโบสถหนึ่งหลัง
อืม เราก็อยากเห็นอุโบสถ
ใช่
ค่ะ
สำเร็จแล้วว่าจะสวยงามขนาดไหน
ตามจริงถ้าเรามีทุนทรัพย์เยอะเราก็คงจะบริจาคเยอะๆแต่เราคิดในใจว่าโอเคในเมื่อทุนทรัพย์เราไม่เยอะทางรายการเรามีหนึ่งอย่างที่เราทำได้คือนั่นก็การเรามาติดปีกส่องบุญส่องบุญในที่ต่างๆนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านที่ชมอยู่จะได้บอกต่อบุญไปเรื่อยๆนะคะก็อย่างมาวัดพายชุมพลเช่นเดียวกันนะคะมารับบุญต่อจากพระอาจารย์ติดปีกไปบอกทุกคนนั่นเองนะคะ
อืม อืม อือฮึ ใช่
เด็กติดปีกขึ้นสวรรค์พร้อมกันนะคะทุกคน
สาธุ
<chuckles>
ชีวิตคนเราเกิดมาล้วนแต่แสวงหาความสุข ทรัพย์สิน เงินทอง ลาภยศ ชื่อเสียง ที่มาประดับบารมี เสริมเติมแต่งตน หลงไหลในตนต่างๆ บางคนรู้ว่าเคยก่อเวรอะไร แต่คิดที่จะหยุดเวรกรรมนั้น ไม่โต้ตอบ เร่งสร้างทานบารมี บำรุงพระพุทธศาสนา อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ก็เหมือนใช้หนี้กรรม สักวันก็หลุดพ้น ทำมาก ทำน้อย ไม่สำคัญ แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย